สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องป.4 Channel วันนี้คลิปนี้นะครับ เราอยู่กับอาวุธปืน Sig Sauer P365 ขนาด 9 มิลลิเมตรนะครับ เป็นปืนสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันนี้ เราจะมาทดสอบยิง 12 นัดต่อเนื่อง 2 แม็กนะครับ กระสุนเป็นกระสุนที่มากับ Sig Sauer นะครับ เป็นหัวทองแดง FMJ Full Metal Jacket แล้วก็กระสุนซ้อม ของ Bullet Master เป็นหัวเคลือบนะครับ จะดูว่าการยิงเนี่ยสามปืนมีอะไรติดขัดไหมนะครับ ของกระสุนที่ Sig Sauer ผลิตมา แล้วก็กระสุนที่มีตามสนามยิงปืนทั่วไปนะครับ แมกกาซีนที่ผมมีนะครับที่ได้มากับปืนก็คือ ผลิตจาก USA นะครับ Made in US นัดสุดท้ายค่อนข้างบรรจุยากนะครับ แล้วก็เวลาเสียบเข้าไปในปืนแล้วก็ขึ้นลำเนี่ย ค่อนข้างใช้แรงเยอะมากนะครับนี่ก็คือแต่ว่าส้นแม็กมันจะแน่นนะครับไม่เหมือนแม็กอิตาลี แม็กอิตาลีเนี่ยส้นแม็กมันจะคลอนนะครับ แต่ว่าเวลาใส่ 12 นัดเนี่ย มันจะค่อนข้าง ขึ้นลำ ง่ายกว่ากันนะครับ อันนี้มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย แม็กแรกนะครับเป็น 12 นัด กระสุน FMJ Full Metal Jacket ของ Sig Sauer นะครับ ที่ซื้อโครงการ 12 นัด ดูว่าการ run-in จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อีก 12 นัดเป็น ของ Bullet Master 130 เกรนนะครับ เป็นกระสุนซ้อม ดูการทำงานของปืนนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ยิงระยะ 7 หลานะครับ เป้าคนนะครับ เราเริ่มกันเลยครับ นะครับแม็ก US ค่อนข้างใส่ลำบากนะครับ การขึ้น สไลด์ก็ค่อนข้างลำบาก แต่ก็ยังใช้ได้นะครับ Sig Sauer P365 กระสุนหัวทองแดงระยะ 7 หลา 12 นัด ศูนย์ติดนะครับ นัดที่2สไลด์ค้างนะครับ12 นัด7หลาเข้าหมดเลยนะครับ ปืนทำงานเกือบสมบูรณ์แบบนะครับมีนัดที่ประมาณนัดที่3หรือนัดที่4เนี่ย ปืนมันเข้าไม่สุดต้องตบเข้าไปนะครับก็ถือว่าเกือบสมบูรณ์แบบแต่ว่าปืนผม ไปลุยมา อาจจะไม่ได้ล้างความสะอาดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูของ Bullet Master ครับ ต่อไปเป็น ปืน Sig Sauer P365 12 นัดต่อเนื่องกระสุนซ้อมยี่ห้อ Bullet Master ระยะ 7 หลา ศูนย์หมดนะครับ ปืนทำงานปกตินะครับ Bullet Master กระสุนซ้อม 130 เกรนไปดูเป้ากันครับ ศูนย์เข้าทุกนัดนะครับ ระยะ 7 หลา ถือว่า ระยะยิงหวังผลค่อนข้างในระยะต่อสู้ค่อนข้าง ปืน หวังผลค่อนข้างได้นะครับกลุ่มกระสุนคือติดกันเลย ยิงไปทั้งหมด 24 นัดคือเข้าจุดนี้หมดเลยนะครับ ศูนย์เล็งได้ดีนะครับศูนย์ค่อนข้างเรืองแสงได้ดีทีเดียวแต่ว่าพอใช้ ในนัด แรกมันมีติดบ้างนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าสามารถแก้ไขในการ แท็บแหลกได้นะครับก็คือแก้ไขได้ ก็การยิงทั้งหมด 24 นัด 2 แม็กถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับส่วน ความแม่นยำสำหรับท่านที่ยิงปืนใหม่ๆก็ลองฝึกยิงดูนะครับการกั้นลมหายใจการเล็งศูนย์ หรือแม้กระทั่งการตำแหน่งนิ้วนะครับปลายนิ้วกลางนิ้วแล้วก็ข้อนิ้วนะครับเมื่อสักครู่ผมใช้จุด ตรงกลางนิ้วชี้นะครับก็เข้าหมดถือว่า พอใจกับการยิง 12 นัด 2 แม็กนะครับแม็ก USA ทำงานปกติขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับสวัสดีครับ